สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ วันนี้วันสงกรานต์แล้วนะคะ แบมเมียชาละวันอยู่ที่วัดท่าหลวง พระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ ชาวพุทธศาสนิกชนนะคะจำนวนมากเลยนะคะ ก็เดินทางมาที่วัดท่าหลวง เพื่อกราบสักการะองค์หลวงพ่อเพชรนะคะ พระพุทธรูปเก่าแก่อายุมากกว่า 700 ปีนะคะ เพื่อขอพร ให้มีความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ เป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่นี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปรดน้ำพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ แล้วก็เข้าไปกราบนะคะ องค์หลวงพ่อพัดนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิจิตรค่ะ แล้วก็ยังมีประชาชนนะคะมาออกแจกโรงทานร่วมกับวัดท่าหลวงด้วยค่ะ แจกส้มโอ นะคะ คนละหนึ่งลูกเลย แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะแบมก็ไปเสี่ยงโชคนะคะล้วงไหทอง